ห้องรับแขก CEO ในวันนี้นะคะ คุณกนกวรรณมณีแสงสาครค่ะ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปร่วมรู้จักกับนักธุรกิจท่านนี้ค่ะ กรรมการผู้จัดการของบริษัทหอแว่นกรุ๊ปจำกัดนะคะ คุณภาคีประจักษ์ธรรมนั่นเองค่ะ ไปดูกันค่ะว่าแนวทางในการทำธุรกิจของเขาในบทบาท CEO เป็นยังไง ไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ ในช่วงของห้องรับแขก CEO ค่ะ
ห้องรับแขก CEO ของเราในวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับคุณภาคีประจักษ์ธรรมค่ะ ที่เป็นกรรมการผู้จัดการนะคะ ของบริษัทหอแว่นกรุ๊ปจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามคุณภาคีด้วยค่ะว่าณปัจจุบันบริษัทหอแว่นกรุ๊ปจำกัดนี่มีความก้าวหน้าในธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะ
คือปัจจุบันเนี่ยหอแว่นของเราเนี่ยนะครับมีจำนวนร้านค้าทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแห่งในประเทศไทยนะครับแล้วก็อีกยี่สิบสองแห่งที่ประเทศสิงคโปร์และมาเลเซีย
อืม
ครับ
ปีนี้นี่มีการขยายสาขาไปเท่าไหร่ แล้วก็ในอนาคตนี่วางแผนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยังไงบ้างคะ
ปีนี้เนี่ยเราคาดว่าในประเทศไทยเราคาดว่าจะเปิดห้าแห่งซึ่งเปิดไปแล้วสี่แห่งนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ในเซ็นทรัลในโครงการเซ็นทรัลแล้วก็โรบินสันนะครับสำหรับปีหน้าเนี่ยที่
ค่ะ
confirm แล้วก็อยู่ในเฉพาะเซ็นทรัลนะฮะสำหรับที่มาเลเซียสิงคโปร์มาเลเซียไม่ได้ขยายสาขา
ค่ะ อืม
สิงคโปร์เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ขยายสาขาเพราะว่าเปิดใหม่หนึ่งปิดโครงการเดิมอีกหนึ่งครับ
อืมเห็นการเตรียมพร้อมหลังจากที่คาดว่าจะมีการเปิด เอ อี ซี ในอนาคตแล้ว ต้องถามคุณภาคีด้วยค่ะว่าณปัจจุบันเนี่ยบุคลากรในองค์กรนี่มีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็มีการวางแผนงานในการบริหารองค์กรยังไงบ้างคะ
ของเราเนี่ยมีบุคลากรทั้งหมดประมาณหกร้อยคนนะฮะเอ่อเราเราได้สร้างบุคลากรของเราให้ให้แข็งแรงนะครับโดยที่เราดูแลเขาเนี่ยเอ่อเราเราบริหารแบบกระจายกระจายอำนาจดังนั้นเนี่ยแต่ละตำแหน่งเนี่ยก็จะต้องเรียนรู้นะฮะแล้วก็
ค่ะ
พัฒนาตัวเองให้ให้เหมาะสมกับตำแหน่ง
ค่ะ
นะครับ
เห็นหลายๆหลายๆร้านจำหน่ายแว่นเองเนี่ยเขาบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แค่ร้านที่จะเป็นการตรวจวัดเลนส์สายตาหรือว่าสายตาอย่างเดียวแล้ว ในเรื่องของแฟชั่นในเรื่องของความรอบรู้ต่างๆของบุคลากรเนี่ยก็มีความสำคัญด้วย แล้วก็เรื่องบริการด้วยทางหอแว่นนี่เป็นยังไงบ้างคะ
คือผมเห็นด้วยก็เกือบทั้งหมดนะฮะคือว่าร้านแว่นตาเนี่ยในปัจจุบันที่หอแว่นเจริญเติบโตมาได้เนี่ยเพราะว่าเรามี พนักงานของเราเนี่ยสามารถให้การบริการตรวจวัดสายตาเป็นอย่างดีนะครับ เอ่อเราขายแว่นตาเราขาย solution ในการแก้ไขปัญหาสายตานี่เป็นเรื่องหลักนะครับสำหรับแว่นตาที่นำมาจำหน่ายเนี่ยก็เราจะเราหาเรานำเข้ามาเนี่ยให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าที่เรามีอยู่นะครับ ก็ อย่างของเราเราพัฒนาบุคลากรโดยที่เรามี training center ของตัวเองนะครับ
อืม
แล้วก็มีการ มีการทั้ง ให้ความรู้ทางในห้องเรียนแล้วก็ แล้วก็มาสอนโดยที่อยู่ที่ร้าน
ค่ะ
นะ train ที่ร้านนะฮะแล้วก็ ตลอดเวลาเรามีการสอบ
โอ้โห
สอบวัดผลตลอดเวลาสอบวัดผลนี่ได้ทั้งคะแนนได้ทั้ง รายได้ที่เพิ่มขึ้น
อือหือ
นะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นการ พัฒนาตัวเองนะพัฒนาโดยที่เขาจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะ แน่นอนก็ต้องมีความรู้ที่มากขึ้นดังนั้นเนี่ยมันก็สอดคล้องกันไปนะเป็นการพัฒนาเขาเพื่อที่จะรองรับการเจริญเติบโตของเราในอนาคต
ค่ะอันนี้เรียกว่าได้มีการ train ให้กับพนักงานให้มีความรู้เพิ่มขึ้นแล้วก็ยังมีแรงจูงใจมีผลตอบแทนหรือว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วย
ครับนอกจากนั้นเนี่ยก็คือเกี่ยวข้องกับถ้าถ้าเกี่ยวข้องกับ เอ ซี ก็เกี่ยวข้องกับภาษา
ค่ะ
นะฮะเราก็สนับสนุนให้เขาไปเรียนภาษา โดยที่เราก็มี มีกองทุนสนับสนุนนะฮะซึ่งคงคงก็เราก็มีกองทุนระดับหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ให้คนที่สนใจนะฮะ แต่ว่าคนคนเหล่านั้นเขาก็ต้องไปเรียนแล้วก็มีผลการเรียนที่ดี
ค่ะ
นะฮะถึงจะได้สนับสนุนต่ออะไรประมาณนี้
ณ ปัจจุบันนี้ในแวดวงตลาดนี่ตลาดในเรื่องของร้านจำหน่ายแว่นตาแบรนด์ดังๆอย่างเงี้ยค่ะหอแว่นนี่มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นยังไงบ้างคะ
ในประเทศไทยเนี่ยเรามีส่วนแบ่งการตลาดประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับก็ ด้วยด้วยจำนวนร้านหนึ่งร้อยสามสิบแห่งก็ถือว่ามากพอสมควรครับ
มูลค่า
มูลค่าของตลาดรวมตอนนี้เราประมาณอยู่ที่ เจ็ดพัน ล้าน
โอ้โหก็เรียกว่าไม่ธรรมดาเลย
ครับผม
ถามดีค่ะว่าจุดแข็งที่เป็นหัวใจหลักสำคัญของแบรนด์ร้านจำหน่ายแว่นอย่างหอแว่นนี่คืออะไรยังไงบ้างคะ
คือ หอแว่น เสมอมาเนี่ยเรา เราขาย solution ขาย ว่าเราแก้ไขปัญหาปัญหาสายตาให้เขาได้นะฮะเราขายการบริการตรวจสายตาซึ่ง แล้วก็การประกอบแว่นตาซึ่ง มันอยู่เบื้องหลังของแว่นตาที่ที่ลูกค้าซื้อไปนะครับ
ค่ะ
สำหรับสินค้าเราก็หาแบรนด์ต่างๆที่เหมาะสมมีหลากหลายราคามีหลากหลาย ยี่ห้อหลากหลายดีไซน์ให้ลูกค้าเลือกนะฮะ
ค่ะ
เราหา สินค้าที่เหมาะสมกับ target group ของ สาขาต่างๆตอนนี้ในศูนย์การค้าก็ เรียกว่ามี target มี target group ที่แตกต่างกันไป
อืม
เราก็สร้างร้านของเราพัฒนาร้านของเราแล้วก็ หาสินค้าที่เหมาะสม
ค่ะ
ครับ
พอพูดถึงเรื่องของการบริการในการตรวจวัดสายตาแล้ว บริการหลังการขายนะคะ ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญด้วยหรือเปล่า
เป็นส่วนที่สำคัญมากเลยครับเพราะว่าซื้อแว่นตาไปเนี่ยถึงแม้ว่าเราวัดสายตาได้ให้เป็นอย่างดีประกอบแว่นตาอย่างดี ลูกค้าจะไม่ happy ก็ได้เพราะว่า
อืม
ลูกค้าอาจจะเคยชินกับค่าสายตาเก่าซึ่ง
ค่ะ
มีหลายกรณีเลยที่ เราเราเห็นว่าไม่ถูกต้องแต่ลูกค้าจะเอา
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้อง พยายามปรับจูนให้เขา
อืม
ว่าไม่ให้เก่าทีเดียวนะหาหาตรงกลางระหว่างเก่ากับใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งมีมากมายนะครับ
ค่อยๆปรับไป
ค่อยปรับไปเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นศิลปะแล้วก็เป็นประสบการณ์ของ
ค่ะ อืม
อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าเราขาย solution ดังนั้น
ค่ะ
solution เนี่ย ในแง่ของเราอาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่เราคิดว่า solution นี้เหมาะสมที่สุดสำหรับลูกค้าณเวลานั้นคนนั้น เราก็ต้องให้เขาตรงนั้นตรงนั้น
พอฟังจากที่คุณภาคีพูดว่าเรื่องของศิลปะ แล้วก็การปรับจูนเพื่อที่จะให้เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายๆเนี่ยโอ้ฟังดูเป็นหัวใจสำคัญ ตรงนี้นี่เป็นการ เน้นย้ำแนวทางแบบนี้ยังไงให้กับพนักงานหรือว่าบุคลากรในองค์กรด้วยไหมคะ
คือพนักงานเราทุกคนเนี่ย พื้นฐานเลยก็คือว่าเขามีความรู้ นะฮะ เขาต้องมีความรู้ไม่งั้นก็สอบไม่ผ่านนะ ประสบการณ์ก็ต้องมาจากที่เขาทำงานกับเรานานขนาดไหนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรา อบรมสม่ำเสมอว่าเขาต้อง ค้าขายบนจรรยาบรรณที่ดีนะครับเราต้องดูแลลูกค้าของเราเหมือนเปรียบเหมือนกับสมาชิกในครอบครัวของเรา
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นการการที่แนะนำทุกอย่างเนี่ยต้องมาจากความจริงใจนะ แล้วก็แนะนำให้เหมาะสมกับ ลูกค้าด้วยคือลูกค้าก็มีหลากหลายเรียกว่าหลากหลายไลฟ์สไตล์หลากหลายฐานะทางสังคมดังนั้นเนี่ยบางคน เขาจะต้องการ แว่นตาเรียกว่า brand image ที่หรูหรา
ค่ะ
เราก็ต้องแนะนำให้เขาได้หรือบางคนต้องการความคุ้มค่าคุ้มราคาเราก็ต้องหาสินค้าที่เหมาะสมกับตรงนั้นได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น สินค้าเนี่ยบางคนก็ถามว่าแว่นตายี่ห้ออะไรดีที่สุดโอ้ตอบไม่ถูก เพราะว่าดีที่สุดสำหรับคุณอาจจะไม่ดีที่สุดสำหรับอีกคนหนึ่งก็ได้
ใช
ที่สำหรับดีดีที่สุดสำหรับอีกคนหนึ่งอาจจะไม่ดีสำหรับดีที่สุดสำหรับคุณก็ได้แล้วแต่มัน
่ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ช้อยมันมากมาย
ค่ะอย่างแว่นตาบางดีไซน์อาจจะเหมาะกับอีกคนนึง
นะครับ
หรือว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ แต่บางทีก็อาจจะไม่เหมาะกับใบหน้าอีกคนนึงก็ได้ อย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อันนั้นมันอยู่ที่ดีไซน์ใช่
อืม
แต่ว่าถ้ายี่ห้อเนี่ยมัน represent อย่างอื่นยี่ห้อเนี่ยมัน represent เกี่ยวกับ ความหรูหรา
ไลฟ์สไตล์ของคนด้วย
brand image นะแว่นตาที่ดูคล้ายๆกัน ยี่ห้อหนึ่งอาจจะขาย ห้าพัน อีกยี่ห้อนึงขาย
เป็นหมื่น
หมื่นสองพัน ก็เป็นไปได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ หันมาถามคุณภาคีด้วยค่ะว่า ในส่วนของไลฟ์สไตล์ส่วนตัวหรือว่า แนวทางการใช้ชีวิตที่สั่งสมมากับประสบการณ์ที่ณปัจจุบันแบบนี้ มีแนวคิดอะไรสำคัญที่ทำให้การดำรงชีวิตของเราเนี่ยแตกต่างจากคนอื่น แล้วก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดให้กับพนักงานในองค์กรได้ด้วยบ้าง
คือ ผมทำงานเนี่ยนะผมจริงใจต่อ ลูกน้อง ต่อคู่ค้า นะครับผมอาจจะไม่ได้สัมผัสลูกค้าโดยตรงนะ เมื่อเราจริงใจกับลูกน้องของเราเราก็คิดว่าลูกน้องของเราได้ก็นำความจริงใจนั้นไปถึงลูกค้า นะนั่นเท่ากับว่าองค์กรเนี่ยก็มีความ การบริการ take care ลูกค้าอย่างจริงใจ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ทำให้ธุรกิจเราอยู่ได้ยาวนานที่สุด
อืม
นะฮะ
เป็นคนดุด้วยไหมคะ
ส่วนใหญ่จะไม่เพราะว่าผมสร้างคนอื่นมาดูแทน
<laughs> เราก็แค่ดูภาพรวมอย่างเดียว
ฮะ
อ่าค่ะ ทีนี้มีอะไร ในฐานะ CEO ที่อยากจะฝากถึง เอ่อหลายๆคนที่อยู่ในระดับพนักงานเอง หรือว่าในระดับผู้บริหารเองด้วยที่อยากจะให้ใส่ใจในแต่ละธุรกิจของแต่ละบุคคลที่กำลังดูแลอยู่บ้างอะค่ะ
อันนี้เป็นคำถามที่กว้างนะก็ ผมคิดว่า ถ้าเราวางแผนจะทำอะไร ก็ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะว่าต้องทำตั้งหลายหลายอย่าง เรา เราเลือกเราให้ความสำคัญกับมัน เราทำอาจจะสองสามอย่างก็พอ
อืม
แต่ว่าต้องทำให้จริงจังทำให้มันถึงที่สุดนะจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมัน มันมีผลจริงไหม
อืม
มีมากมายตามประสบการณ์ผมก็คือบางทีแผนเราเยอะ แต่ทำไม่จบสักอัน
ค่ะ
พอ พอผ่านไป ต้นปีคิดอย่างเงี้ยมีสิบแผน แต่ก็ทำมาทั้งสิบแผนแหละ แต่ปลายปีก็เอ๊ะงงๆว่าสิบแผนนี้แผนที่หนึ่งอาจจะทำไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แผนที่สองทำไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แผนที่สามทำไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็เลยไม่รู้ว่าที่เราคิดเนี่ยมันถูกหรือไม่ถูก ตอนนี้เปลี่ยนใหม่คือว่าไม่ต้องแผนเยอะแต่ทำให้มันสุด
อืม
จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย สิ่งที่เราคิด เราต้องต้องต้องคิดอยากให้มัน performance หรือประสิทธิภาพอะไรที่ดีขึ้นแหละ แต่ว่า เราต้องทำให้มันสุดจะได้ มันน่าจะมีผลที่ดีแหละนะฮะ
ค่ะ ท้ายที่สุดก็น่าจะประสบความสำเร็จได้
น่าประสบว่า มันจะ ดีขึ้นมากดีขึ้นน้อยก็แล้วแต่
ค่ะ
นะฮะแต่ว่ามันก็น่าจะมีผลที่ดี
แล้วก็น่าจะได้เห็นทิศทางหรือว่าแนวทางที่ชัดเจนขึ้น
ก็ยังดีกว่ามีมีตั้งไม่รู้กี่แผน แต่สิ้นสิ้นปีรู้สึกมันก็เหมือนเดิม
ค่ะ
นะ
เอาละค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือแนวทางการบริหารนะคะของ CEO ค่ะของหอแว่นกรุ๊ปจำกัดนี่เองนะคะที่เน้นในเรื่องของความจริงใจนะคะแล้วก็เน้นในเรื่องของการบริการที่ดีเป็นหลักนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณภาคีประจักษ์ธรรมด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ